สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแกะเก้าอี้กัน
เก้าอี้ห้องพี่หมิวใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วนี่คืออะไรอ่ะไม่มาช่วย
ห้ามห้ามถ่ายข่าวโป๊นะคะ
เขาโปอยู่อะค่ะ
เดี๋ยวจะประกอบเองค่ะพี่ว่าจะประกอบได้ไหม
ไม่น่าจะได้ สีถูกหรือเปล่าค่อยๆกรีดเดี๋ยวกล่องพัง
สีเทาแต่สภาพมันแบบว่า ยัง
สีแดงเหรอ <laughs> เอาตัดตรงนู้นก่อนลูก
อืมแข็งแรง แต่พ่อนั่งไม่ได้
อืม
อื
โอเค
ม
อ๋อได้อยู่นะ นี่เป็นขานะคะ แล้วก็ แขนเนาะ
เอาไว้นอนได้ค่ะไม่ต้องนอนเตียง
จ้า ก็เตียงออกเอาเก้าอี้เข้ากัน
ไม่ไม่ไม่
อันนี้พนักพิง เออได้อยู่
โหนี่ไงมันเป็นอย่างนี้
อันนี้คือแม่เอาตัวดีมาเลยใช่ไหม
ที่เพิ่มที่ทางรองอ่ะ
เอาตัวแพงมาให้เลยนะ โอเค อุ้ยมีที่หนุนหัวด้วย
ตอนนี้คือมีเก้าอี้ใช่ไหมทุกคนแต่ไม่มีโต๊ะ
ตอนแรกให้น้องมุกเอา น้องมุกบอกไม่เอา แม่บอกว่าดีนะมันมีที่หนุนหัว
ถ้าหนูชอบหนูชอบแบบนี้
น้องบอกไม่เอา มาเดี๋ยวเราจะมาประกอบกัน แต่พี่หมิวน่าจะต้องให้คุณพ่อช่วยนะคะ เพราะว่า
ประกอบเองไม่ได้
น่าจะ น่าจะงานใหญ่อยู่
ใหญ่เลยแหละ
อ่ะเดี๋ยวเรารอพี่หมิวเตรียมทุกอย่างก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมา
โห
มันปรับขึ้นลงได้ โอ้โห งาน งานผู้ใหญ่แล้วแหละ ไม่ใช่งานเด็ก
เยอะ
มีล้อด้วย
พี่เดี๋ยวประกอบล้อแล้วกันนะคะ
<laughs> เอาค่ะ เดี๋ยวให้พี่หมิวนะคะ ให้คุณพ่อมาช่วยดีกว่า
ประกอบให้ก่อน
โอเค เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าตอนเสร็จจะเป็นยังไง
นี่เลย
อ่ะ ประกอบล้อไปก่อน มันต้องกดให้ลงล็อกเลยนะลูก อันนี้เป็นอะไรคะพี่หมิว
ที่นั่งแบบสกุชี่
เบาะ อันนี้เพิ่มเป็นอะไรนะยางพาราใช่ไหมลูก
ใช่เป็นยางพาราน้องพารา
มันก็จะนิ่มขึ้นมาอีก
ใช่ค่ะ
สีที่สั่งเป็นสีขาวเทา
สีขาว
เดี๋ยวตอนนี้คุณพ่อก็กำลังประกอบล้อให้พี่หมิวอยู่นะคะ นี่คือ
เช็ค
ที่มือคืออะไรอ่ะพี่หมิว
โชว์ไว้ใส่แบบนี้
เลื่อนขึ้นเลื่อนลง อันนี้ก็คือคล้ายๆเก้าอี้แม่อันเล็กเลยอะ
this one
ที่พ่อประกอบให้มันต้องขันน็อตเข้าไป
ถูกไหมเนี่ยใส่เนี่ย
ใช่ รอลุ้นนะคะ ตอนเสร็จจะเป็นไง นี่พี่หมิวกำลังแกะที่พิงนะคะ
รถไม่
แล้วก็ให้คุณพ่อกำลังใส่เบาะให้อยู่ตอนนี้ ไหนดูที่พิงเนี่ยลูก นี่คือนั่ง
แต่หนูจะไปซื้อหมอนเพิ่มดีไหม
อันนี้จะไปซื้อหมอนเพิ่มก็ดีนะ ก็สั่งเอาไปไม่กี่บาท
เดี๋ยวคืนนี้จะสั่ง
มันก็น่าจะสบายอยู่
คืนนี้จะสั่งรองเท้าในห้องเดินรองเท้าเดิน
ใส่รองเท้าในห้อง
เราในบ้านอ่ะ
เออจะสั่งอันนั้นแล้วก็อุ๊ย
เลื่อนได้
ตอนแรกเรามุกน่าจะเอาอันนี้จริงๆอ่ะมันไปนั่งทำการบ้านสบาย
ใช่นั่งสบายกว่า
น้องมุกเอาแบบไหน
กว่า เรามุกเอาแบบไม่มีพี่มุกหัว
น้องมุกเอาแบบ เก้าอี้เจ้าหญิง
แต่งหน้า
<laughs> เดี๋ยวรอติดตาม
อันนั้นเน้นแต่งหน้าไม่เน้นเรียงคนนั้นอ่ะ
ใช่ เขาเน้นสวย นี่นะคะเก้าอี้พี่หมิวก็
เสร็จแล้ว
ประกอบเสร็จแล้วนะ อันนี้คืออะไรอะโต๊ะวีลแชร์เหรอ เก้าอี้วีลแชร์เหรอเฮ้ยก็ดีนะ
ไปไหน ดี
นี
หกร้อย่ ก็จะดีนะ
ใช่คุ้มราคาอยู่นะคะแล้วก็สวยด้วย
เป็นไงทุกคน
เป็นไงก็พอได้นะลูก
พอได้
เพราะว่าเขาก็จะมีที่วางแขนให้แล้วก็ปรับขึ้นสูงได้นะคะขึ้นลงแล้วก็มีที่พิงหัวแบบนี้
ใช่
โอเคก็เดี๋ยวรอโต๊ะนะคะเก้าอี้ยัง มาก่อนโต๊ะของน้องมุกโต๊ะมาก่อนเก้าอี้เดี๋ยวไปติดตามชมคลิปต่อไปว่าจะมีอะไรมาอีกจะเป็นโต๊ะพี่หมิวหรือว่าเก้าอี้นั่นเอง
ใช่ ถูก
โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายจะให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะจ๊ะ
ใช่บ๊ายบาย